วันนี้เรามา <coughs> ฟาร์ม artifact ให้ไรเดนกันดีกว่า เขาบอกว่าการฟาร์ม artifact มันยากนักยากหนากูจะดูซิ มันจะยากอะไรอยู่ ชนะผู้มาเหนือดวงแบบผมได้อยู่เหรอ ใช้ไปเลยอันใหญ่ คาบทันที โอ้โห หัวแมว
Nope.
โอ้โห รอบแรกอะ
雪を前、桜吹雪。
การวอร์มดวงคือสิ่งที่เราต้องทำก่อนทุกครั้ง ว้าเทเบ มาเลย มาเลย artifact แห่งไรเดน โอ้ย ออกชิ้นเดียวอีกแล้ว โอ้เป็นดอกไม้ด้วย เฮ้ย มีฟื้นฟู มีฟื้นฟู พี่ชาย ไม่แย่ ไม่แย่ เอาละ มารอบเอาจริง ปวดหัวว่ะเฮ้ย ดอกนี่แหละ ดอกนี่แหละคุณพี่ วิ่งวน3รอบก่อน เป็นสิริมงคล พวกเราทุกคนมาตั้งนะโมครับ นะโม นะโม ตั้งนะโมมันโก้จริงๆแทะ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 ไป ไป กดข้ามทันที โอ้โห ออกแต่ดอกไม้อีกแล้ว หมวกเลือด โอ้ ตาย ตายแล้วคุณพี่ โอ้ แล้วดอกไม้ เฮ้ย อัตราคีครับพี่ ไม่แย่ ไม่แย่ เดี๋ยวไปลุ้นตอนบวกเอา อย่างน้อยก็มีอัตราคี ถ้าบวก เดี๋ยวลองบวก สักชิ้นละกัน อ๋อชิ้นนี้ ชิ้นไหนวะ ไม่ใช่มึง นี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ เดี๋ยวลองชิ้นนี้ก่อน ถ้าแถว4มามันเป็นของดีเรา สานต่อทันที แท้แด พลังป้องกัน artifact ทุกชิ้นมันเป็นของโนเอลผู้นี้ยังไงล่ะ เวนจริงๆ เอาเวลายังเหลือชิ้นความหวังอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยววะ เฮ้ โจมป้องกันโจมชีวิตโง่ โจมขี้ป้องกันเนี่ยเรามาลุ้นแถว3กันเลยเรามาลุ้นแถว4กัน เฮ้ยได้โจมเปอร์ ไม่แย่ชิ้นนี้พอไปต่อได้เดี๋ยวลอง
ไม่อยากดู
เอ้ยลงโจมเปอร์เว้ย เอ้ย มาดีครับพี่มาดี โอ้โหโจมแฟดไอสัตว์ลงอัตราคีหน่อยเถอะพ่อ อีก2ทีผมขอลงอัตราคีเถอะว่ายละ มันชักจะมากเกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลงโจมอีกแล้ว พระเจ้า มันจะหนาเกินไป <laughs> โจมมันจะชักจะเยอะเกินไปแล้วแต่ก็ยังดี ที่ไม่ลงป้องกันเลยฮะแต่ลงอัตราคีสักครั้งเถอะ และสิ่งท้ายเขาคือพลังป้องกันเยี่ยม ห่วยแตก <laughs> บัดซบ ลาก่อนไปแล้วครับ